พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ
ค่ะ
เป็นหนังใหม่ของค่าย GDH ค่ะ ชื่อเรื่องเพื่อนในวงเล็บไม่สนิทนั่นเองค่ะ
อ้าว
ก็ต้องบอกว่ามีนักแสดงวัยรุ่นนะคะ มาประชันกันเพียบล้นเวทีไปเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งคู่ขวัญนะคะใบปออันโทนี่นะคะน้องจำน้องฟลุกน้องฟอนค่ะ
อืม
แถมยังมีทีมศิลปินไอดอลสุดฮอตนะคะนำทีมโดยพี่ใหญ่ค่ะ พี่ฮายเปเปอร์เพนนี่
อ้อ
ทรงยัง bad
แซดยังบ่อย
แต่คราวนี้ไม่ร้องเพลงนี้นะคะ ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ
อ้าว
มีน้องอาไอโฟอีฟน้องพิมาพิกซี่นะคะ น้องแท้จากวงแอตลาสกีตาร์นิวคันทรีแล้วก็อีกมากมายค่ะ กระโดดขึ้นเวทีมาโชว์ แล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยละค่ะ
อืม
ส่วนประเด็นดราม่านะคะ ที่ในตัวอย่างหนังค่ะ มีฉากหนึ่งคือน้องแอนโทนีนะคะแบบว่าคือมีการแบบต่อยหน้าน้องนักแสดงผู้หญิงอะค่ะตรงนี้น้องบอกว่าอยากให้ไปดูในหนังก่อนแล้วจะเข้าใจเรื่องราวนะคะ
อ๋อ
ว่ายืนยันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นนะคะ หนังน่าดูมากนะคะเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องราวแบบมีผีๆนิดนึงด้วย
จ้ะ อืม ค่ะ
นะคะ แล้วไหนๆเราได้เจอหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอย่างหนุ่มไฮเปเปอร์เพนนะคะ บันเทิงไทยรัฐก็ไม่พลาดค่ะแหวกอกดูหน่อยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
โอ้โฮไม่ใช
สั่มภาษณ์เปิดใจค่ะ ถึงข่าวลือว่าสองหนุ่มไฮเซนวงแตกค่ะเตรียมแยกย้ายไปทำงานเบื้องหลังนะคะ
อืม อืม
ทั้งนี้หนุ่มไฮยืนยันว่าพี่วงเปเปอร์เพนยังอยู่นะคะ ยังไม่แตกค่ะ เพียงแต่แค่ทั้งสองคนเนี่ยขอไปทำงานโปรดิวเซอร์
อืม
ให้กับศิลปินท่านอื่นก่อน เพื่อหาแรงบันดาลใจเท่านั้นเองค่ะซึ่งถึงแม้ใครจะเมาว่ากระแสเอ้ยทรงอย่างแบดมันเงียบไปแล้วหรือเปล่าแต่คิวงานของวงนี้ยาวเหยียดถึงปีหน้านะคะ
ค่ะ อืม อ้อ
แล้วหนุ่มไฮเขาบอกว่าตอนนี้ก็คือยังนิ้วหงิกเหมือนเดิมฮอตเหมือนเดิมค่ะ
อา ค่ะ
คือมีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะถ่ายคลิปให้แบบว่าขอให้ถ่ายคลิปให้น้องๆจนนี้กล้องมือถือตัวเองกล้องหน้าเสียไปแล้วค่ะ
อืม <laughs>
แต่ถึงไฮจะรักเด็กขนาดไหนนะคะ แต่เจ้าตัวก็บอกว่าพี่ผมยังไม่คิดจะมีลูกเป็นของตัวเองนะครับไปฟังเสียงหนุ่มไฮกันหน่อยค่ะ
อ้าว
เดินเข้ามาขอหน่อยเถอะไม้สุดท้ายแล้วไม้ตายแล้วก็คือยื่นกล้องมาแล้วก็แบบว่าพี่ไฮช่วยบอกน้องหน่อยว่าห้ามอมมือนะกล้องหน้าผมแตกแล้วผมเปลี่ยนโทรศัพท์ไปแล้วเพราะว่าถ่ายวิดีโอบ่อย พอเราเจอเด็กๆอ่ะเหมือนแบบมันมีการดูแลจากครอบครัวเขาอยู่แล้วด้วยแต่ก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะมีลูกใช่ ยังไม่ได้มียังเขาเรียกว่ายังอยากให้ความสุขตัวเองอยู่